สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาโชว์มายากลไพ่นะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ นี่คือกล่องชุดไพ่นะครับ ดูให้ดีๆนะครับ วิธีการเล่นนะครับ นะครับ นี่ครับ สมมติคุณเลือกไพ่มาเป็นอันนี้ครับ สี่โพแดง เห็นไหมครับ วางสี่โพแดงไว้ข้างบนนะครับ นี่ครับใช่สี่โพแดงไหมครับ ไม่ใช่แล้วครับก็วางไว้ครับ นี่ใช่สี่โพแดงนะครับ อ๋อไม่ใช่นะครับ นี่ใช่สี่โพแดงนะครับ ไม่ใช่ ก็จะเก็บไว้นี่ครับกล่องที่ยังไม่ให้ดู นี่ใช่สี่โพแดงนะครับ ไม่ใช่หรอกครับ นี่ใช่สี่โพแดงนะครับ ไม่ใช่ครับอ้าว อ้าวไม่สี่โพแดงหรอครับ ไปเปิดดูได้เลยครับ นี่นะครับ หรือก้นอีกก้นนึงนะครับ นี่คือนะครับ เจ็ดข้าวหลามตัดนะครับ นี่ครับเจ็ดข้าวหลามตัด วางไว้ตรงกลางครับ นี่ครับเอานิ้วดันเข้าไป ขอบคุณครับ